ครับผมโอ้สวัสดีตอน ตี 2นะฮะก็ คือคนเฮ็ดงานกลางคืนแม่นบ่ครับ และทีนี้ก็กินกลางคืน ใช้ชีวิตตอนกลางคืน มื้อหยุดกะ มันร่างกายมันก็ต้องตามลั่นตามความที่มันเป็นมาเนาะก็มาหิวตอนกลางคืนอีกว่าหลังจากวันนี้เราประชุมกันทั้งวันนะฮะตั้งแต่ 10 โมง 9 โมง 10 โมงมา เหตุงานนี้จริง ๆ วันนี้ก็คือทำงานแหละนะครับเหตุงานหลายอย่างเกี่ยวกับสปอนเซอร์เกี่ยวกับ หลาย ๆ อย่างการวางแผนที่จะเดินหน้าในเรื่องของ งานนะครับ อันนี้ มื้ออื่นไปโคราชนี่ มาประชุมอยู่กรุงเทพแล้วกินแล้วนอนได้ป่ะเนี่ย พอมื้ออื่นเสาร์พาไอตื่นแต่เช้าเด้ออาหารเพิ่นก็ดีอยู่ดอกแต่เฮาบ่คู่ควร
ไอ้ลองมาสูบเส้นพี่น้องสูบเส้น
อืม
อืม กลิ่นโชยมาแล้ว พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะ
เอาพี่เอาหน่อยเนี่ยหิวเตี๋ย
หิวแล้ว หิวแล้วเดี๋ยวอาจจะกินเบิดก่อนน้องพี่น้องเดี๋ยวอาจจะบ่ได้กิน นี่มากินมาม่านำกันรอบดึกนะครับ